น้อง ของน้องหรือเปล่า พี่เก็บได้
ครูครับ
ของนายหรือเปล่า
ผมว่าเดี๋ยวให้ปีออกก่อนดีกว่าครับ แล้วก็เอาเอพริลหรือเมย์ลงแทนเถอะ ไม่อย่างนั้นพัง
ตกลง มันเป็นยังไงนะวันนี้มันมีแต่เรื่อง
ท่านผู้ชมคงจำกันได้นะครับว่าเขต3เนี่ยครับเคยเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งกีฬาซีเกม
โอ้ดูสิครับดูครับแต่ละคนบึกๆทั้งนั้นเลยครับส่วนใหญ่แล้วนะครับมาจากทีมทหารอากาศนั่นเองครับ
ทีมเวิร์กดีมากนะครับทุกคนมุ่งมั่นจะเอาชนะนะครับ
เชื่อชิบหายเลยวะ
โหมันชิบหายเลยเนี่ยไม่เรื่องเลย จริงๆมันแรกกว่านี้อีกนะพี่เนี่ยแรกโอ้กลับบ้านกลับบ้าน
ถ้าเซตนี้นะครับเขต3ชนะอีกทางสตรีเหล็กนะครับอาการน่าเป็นห่วงแน่เลยครับ
คุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าทีมสตรีเหล็กเนี่ยพยายามจะเล่นลูกอย่างมากเลยนะครับเนี่ย
แต่ก็พลาดตลอดเลยครับ
นงลูกเมื่อกี้เนี่ยปล่อยมันไปได้ยังไง ไม่มีสมาธิกันเลยอ่ะ
ครูว่าไงครับ
ฉันก็รู้ว่าวันนี้พวกเราเล่นไม่ออกเลยจริง
สารรูปอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วขนลุก มาเล่นไม่ออกเหมือนกันว่ะ พวกนายไปแต่งหน้าเถอะไป อย่าให้ครูบีก็ผิดหวังเลย
มั่นใจแล้วหัวหน้า
ก็ทีมเราชื่อสตรีเหล็กนี่หว่า
คุณผู้ชมครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรทางฝั่งสตรีเหล็กนะครับรู้สึกจะล้อมวงกันใหญ่เลยครับเนี่ย
โอ้เอ๊ะหรือว่าจะมีใครหัวใจวายกระทันหันครับ จะเกิดอะไรขึ้นแน่ครับเนี่ย
มาจูนแล้ว
ทำไม ไอ้เนี่ย
ทีมสตรีเหล็กแปลงร่างแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับ
โอ้ยมันก็เบิดเถิดเทิงครับคราวนี้ครับ
รู้สึกว่าสนามจะเต็มไปด้วยสีสันและวิญญาณอีกครั้งนะครับเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยซ่องแตกเหรอ ครูอยากจะบอกว่าวันนี้นะทุกคนทำดีมาก ตั้งแต่ตอนต้นๆครูหัวใจจะวายเลย นี่พวกเรา ครูคิดว่าชัยเขามีอะไรจะบอกนะ
ผมว่าพวกคุณ แต่งหน้าขึ้นนะ ดีกว่าตอนไม่แต่งแยะเลยว่ะ
ใจมาก